สวัสดีครับ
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 เสียงมาเสียงมาเสียงมา
เชิญพี่ปิ๊งเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊ง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อนุญาตให้กรี๊ดหน่อยได้
หมดหลังเลย
เอาจริงยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่แถวหน้าบอกว่าได้ทั้งสองเลยค่ะ
แบบว่าไม่เลือกได้หมดชอบหมดนะ
ไหนอ่ะใครชอบแบบพี่หมื่นขรึมขรึมขอดูมือหน่อย
ยกมือหน่อย
ชอบแบบหนุ่มสุขุมนุ่มลึกขรึมขรึม
ใครชอบแบบหนุ่มพกข้างรัก มันดูเท่ากันนะ
สุดท้ายผู้หญิงก็ชอบผู้ชายแบบข้างรักอ่ะ
เขาชอบพี่ค่ะเรื่องของเรื่อง
จบครบเลย
พี่
แค่นั้นเลยจริงๆนะฮะ
ใช่อ่ะมา
และจะรู้สึกฟินคูณ10ไปถ้าอยากฟินรอบ2รอบ3รอบ4ไปฟินได้เลย
เอาจริงนะผมเข้าไปดูกับพี่ที่สนิทอยู่คนหนึ่งนอกรอบอะไรเงี้ย ผมก็เห็นเขาคนที่ไปดูแบบกันเองอะครับที่ไม่ใช่พวกนักวิจารณ์หนังหรือว่าตอนรอบสื่ออะครับ ฉากที่ผมแบบ ฉากที่พบกับเกสรเข้าด้วยกันนะส่วนใหญ่คนจะแบบ เฮ้ย จริงผมก็แบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยใช่ไหมวะอะไรเงี้ย
ขนาดนั้นไหมคะขนาดนั้นไหมคะ
ขนาดไหน
ถ้าอเจ้าไม่ดูหนังเรื่องนี้แล้วจะอเจ้าจะไปดูเรื่องอะไรนะอเจ้า
เราสวดมนต์มาไม่พอสิ
นั่นไง
ทำบุญกันไม่พอสิเราอะ
ดังนั้น
นี้เลย
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ใครดูแค่รอบเดียวอย่าทำอย่างนั้นไปเพิ่มเลย2 รอบ 3 รอบเลย
ซึ่งของ
อเจ้า อเจ้าชื่อว่าอะไร เป็นลูกเต้าเหล่าใครและบ้านช่องอยู่ที่ใดดี ชื่ออะไร
ตอบให้ครบตอบให้ครบ
ตอบให้ครบนะคะ
อเจ้าเป็นใครชื่ออะไรบ้านช่องอยู่ที่ใดพ่อแม่อเจ้าชื่ออะไรดี
พี่เข้าใจว่ามันตื่นเต้น
บีบมือพี่ด้วย อเจ้า ตั้งแต่ พี่เจออเจ้าเนี่ย ดอกไม้ทุกดอกก็ ล้วนเป็นดอกรัก เอามานี้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีของที่ระลึกให้
ประมาณนี้แล้วกัน มีของให้น้องเขาหน่อยโอเค
แลกกันแลกกันนี่เราถือให้คุณแม่นะครับ
น้องก็ได้พูด
มาไปต่อที่เกมต่อไปเลยค่ะเรา
เซลฟี่กับพี่หน่อยเซลฟี่หน่อยกล้องหนูแหละ
บุพเพบุพเพ บุพเพ
ชุดไทยมาด้วย
ขอบคุณนะคะ โอ้ยอะไรนะ ไปหาชุดไทยไปหาชุดไทยมา โอเค ขอบคุณนะครับเดี๋ยวรับของกับพี่โป๊ปนะครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับอ่ะ
ตรงกลางเลยครับ
เชิญค่ะเชิญครับโทษครับ
โอ้น้องตื่นแล้ว
นี่คือตื่นมาไม่รู้เรื่องเลยนะคนเนี้ย
ครับ โอเค เนย่าขออนุญาตถามถึงน้องเบลล่าวันนี้น้องเบลล่าไม่มามีแต่น้องเนย่านะคะ
ครับ
<laughs> คนลงท้ายด้วยอา
ก็เป็น นักแสดงที่ ตั้งใจทำงานแล้วก็ดีมากๆในการที่ทำงานกับผมนะครับเพราะว่า คือ ผมว่าอยู่กับเขาแล้วมันสนุกดีอ่ะมันทำงานแล้วมันยิ้มกันมันแย่กันแกล้งกันเราไม่มีความกดดันหรือว่า เราจะเข้าไป หวานกับเขาเนี่ย เขาจะอะไรกลับมาไหมแบบในความแบบ การทำงานนะครับแต่เบลล่าคือเวลาเล่นเขาจะส่งออกมาหรือว่าเวลาเขาจับมือหรือว่าเวลาที่เขาส่งสายตามาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นได้เต็มที่ในทุกๆเรื่องที่เราเจอกับเขามาที่ผ่านมา 3-4 ปี ก็รู้สึกว่าประทับใจเบลล่าตรงนี้ครับ
เป็นความคุ้นเคย
แต่ถ้าจะให้เมาส์เนี่ยผมว่าเบลเขาก็เป็นคนแบบ ชอบคือเขาเป็นคนไม่ยอมผมในการทำงานแบบบางทีเราแกล้งเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาถ้าเป็นนักแสดงคนอื่นเขาก็จะอาจจะยอมเราบ้างแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้จะแบบ ทำไมอย่ามายุ่ง
สู้เหรอเบลสู้เหรอ
สู้เขาจะเป็นคนสู้เขาจะแบบมีต่อล้อต่อเถียงกับเราแบบบางทีเราแบบ เบลพี่หล่อป่ะอะไรเงี้ยเบลก็แบบ
หล่อค่ะหล่อ
หล่อกับผีอะไรล่ะอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนที่เห็นใน Behind the Scene
ใช่อย่างนั้นเลยนั่นคือนิสัยเขาเลยแล้วบางทีแบบ
อ่าอ่า
เราอยากให้เขาตลกเขาก็จะไม่ตลกให้เราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนน่ารักประมาณเนี้ยครับ
อ่า เป็นเหมือนน้องสาวที่คุ้นเคยกันหนึ่งรอบสองรอบทุกคนยกหมดด้านนี้เขาซื่อสัตย์เขาพูดว่าเฮ้ยยังไม่รู้
เป็นเหมือนน้องสาว
นี่คือกลุ่มเป้าหมายของเราเลยค่ะ
ก็ อยากฝากชาวโคราชนะครับก็ไปดูหนังกันเยอะๆนะจะน่ารักจะน่ารักมากๆเลย
โอ้ย
นะ
อุ้ย
ถ้าดูหลายรอบก็คือน่ารักปุยมุ้ยอ่ะ
โอ้ย
ปุยมุ้ย
นี่จัง
ที่อเจ้ามาดูด้วยแหละ มันชื่นใจมากเลย มันชื่นใจมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ200ปลายๆจะ300ใช่ไหมคะพี่ปิง
วันนี้น่าจะสามอุ้ย
วันนี้น่า
ไม่แน่ใจ
จะชื่นใจกว่านี้ถ้าทุกคน
ถ้าวันนี้สาม
อุ้ย
อุ้ย